Hi ฉันดอร่า เธออยากฟังฉันเป่าฟลุตของฉันไหม
โอ้ยสภาพเนาะ กูว่ากูไปฟังจิ้งจกร้องเพลงยังดีกว่าอีก
เช็คก็เช็คกานั่นใครทำเสียงเมื่อกี้นี้
ฉันว่าน่าจะเป็นเสียงฮิปโปตกต้นไม้นะ
Attention Attention
อีนกนี่อีกแล้ว มาทีไรแม่งชิบหายทุกทีเลย
เอาหนังสือพิมพ์มานี่ อู้ดูสิ คนในเมืองกำลังจัดงานรื่นเริง
ฉันจะโบกผ้าเช็ดหน้าวิเศษ และเอาเครื่องดนตรีของพวกเธอ เก็บเอาไว้ในกล่องดนตรีให้หมดเลย
เยี่ยมค่ะลุงทำดีมากนี่แหละพลเมืองดีเด่น
ทางเดียวที่จะเปิดกล่องดนตรีได้ก็คือพวกเธอต้องเล่นดนตรี
เราจะทำยังไง
ไม่ทราบว่าเมื่อกี้หูมึงไปเที่ยวเหรอ มันก็บอกอยู่ว่ามีแค่ทางเดียวคือต้องเล่นดนตรี
ฉันรู้ เรามีเครื่องดนตรีของเรา
มึงกล้าเรียกว่านั่นคือเครื่องดนตรีเหรอ กูนึกว่าซากฟอสซิลไดโนเสาร์
เธอจะช่วยเราเปิดกล่องดนตรีหรือเปล่า
ก็ช่วยได้นะตราบใดที่กูไม่ต้องเรียกแมป
เธอต้องพูดว่า map